จ้า ถ่ายคลิปไว้ทะลงพี่น้อง ถ่ายไว้ทะลง ถ่ายคลิปไว้ ลงจ้า พาพี่น้องเบิ่งวิวดีกว่าเนาะ นี่นี่นี่ ซื้อมาตั้งหลายงวด <laughs> ตามมาตั้งหลายงวด งวดเดียวก็ออกจ่อย พี่น้องเป็นยังไง คนกำลังทยอยมาออกกำลังกายนะคะ คลิปนี้ก็ได้หนึ่งคลิปแล้วพี่น้อง ส่งงานเนาะค่ะเนาะไว้แต่ส่งงานก็สีอัดไว้ถ้าส่งตัวใหญ่ๆเลยจ้า โอ้โหปลาตะเพียน เรียกปลาตะเพียน
ใครเชิญใคร
จ้า ถ่ายคลิปไว้ทะลงพี่น้อง ถ่ายไว้ทะลงรี แสงตะเวน แสงตะเวนแสงจันทร์แสงดาว พรางพราวเป็นปะ พี่น้องให้เบิ่งป่า ปลาปลายมาหลายค่ะพี่น้อง ปลามันจะตัวใหญ่ๆขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปรักพี่น้องทุกคนจ้า พาไปเที่ยว ข้างในพี่น้องสวยงามว่าจ้า ผลพระเจ้าตากเพิ่น ส่งมา ส่งมา สวนสาธารณะ พาพี่น้องที่ออกกำลังกาย คนเพิ่นไม่ยางออกกำลังกายกัน เดินออกกำลังกายอากาศดีมากเลยจ้ะ พระเจ้าตากสินมหาราชเขาก็ยังไม่ได้ตัดดอกงามงามเลยจ้ะ บ่ถูกรางวัลน้ำเขาดอก หยุดซื้องวดเดี๋ยวออกแล้วพี่น้องเอ้ย จ้า แต่น้องทันจะพาเดินเข้าไป เที่ยว ข้างในนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยจ้า นี่ น้องทัน
เชิญ ใครเชิญขึ้นมา
ปลาตะเพียน เต็มไปหมดเลยโอ้โห ตัวใหญ่ๆเลยจ้า โอ้โหปลาตะเพียน เรียกปลาตะเพียน
ใครเชิญใคร
ถ่ายคลิปไว้ ลงจ้า พาพี่น้องเบิ่งวิวดีกว่าเนาะ นี่นี่นี่ งานมาอื่นจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะย่างเมื่อยเดี๋ยวสิถ่าย อีกดอกมงดอกไม้ไปฝากเพื่อนๆขอบจ้า แต่น้องทันจะพาเดินเข้าไป เที่ยว ข้างในนะคะ วิวทิวทัศน์สวย สิพาให้พี่น้องเบิ่งพี่ พี่น้องให้เบิ่งปลา ปลาปลามาหลายค่ะพี่น้อง ปลามันจะตัวใหญ่ๆอันนี้ มีน้ำล้อมรอบ ก็จะเดินลงบันไดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวสะดุดพี่น้องสะดุดรักสะดุดก็จะทำคลิปไว้ ให้ พรุ่งนี้ให้เพื่อนๆชม นู่น พระบรมรูปทรงนะคะ พาไปเที่ยวข้างใน อันนี้สวน สาธารณะพระเจ้าตากสิน มหาราชจ้า ถ่ายคลิปไว้ทะลงพี่น้อง ถ่ายไว้ทะลงงานมาอื่นจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะย่างเมื่อยเดี๋ยวสิถ่าย อีกดอกมงดอกไม้ไปฝากเพื่อนๆ
เชิญ ใครเชิญขึ้นมา
ปลาตะเพียน เต็มไปหมดเลยโอ้โห รี แสงตะเวน แสงตะเวนแสงจันทร์แสงดาว พรางพราวเป็นปะงามมากเลยจ้า นี่ น้องทะเล แสงตะเวน แสงตะเวนแสงจันทร์แสงดาว พรางพราวเป็นปะงานมาอื่นจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะย่างเมื่อยเดี๋ยวสิถ่าย อีกดอกมงดอกไม้ไปฝากเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปรักพี่น้องทุกคนจ้างานมาอื่นจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะย่างเมื่อยเดี๋ยวสิถ่าย อีกดอกมงดอกไม้ไปฝากเพื่อนๆขอบจ้า แต่น้องทันจะพาเดินเข้าไป เที่ยว ข้างในนะคะ วิวทิวทัศน์สวยกระ ตัวฉันเป็นเพียงแสงไฟ ใกล้ริบรีอยู่ในแสงเทียน ตัวใหญ่ๆเลยจ้า โอ้โหปลาตะเพียน เรียกปลาตะเพียน
ใครเชิญใคร
ก็จะทำคลิปไว้ ให้ พรุ่งนี้ให้เพื่อนๆชม นู่น พระบรมรูปทรงม้า สวนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้าจังหวัดจันทบุรี รีรีรีหญ้ามันก็ หญ้ามันก็งามพี่น้องมันขึ้นงามงาม วิวทิวทัศน์ คนก็กำลังทยอยมาออกกำลังกายรี แสงตะเวน แสงตะเวนแสงจันทร์แสงดาว พรางพราวเป็นปกรี แสงตะเวน แสงตะเวนแสงจันทร์แสงดาว พรางพราวเป็นประดุจรัก โอ้ย อันตรายแท้ น้องงามงามเลยจ้ะ บ่ถูกรางวัลนำเขาดอก หยุดซื้องวดเดี๋ยวออกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆเลยจ้า โอ้โหปลาตะเพียน เรียกปลาตะเพียน
ใครเชิญใคร
น้องงามงามเลยจ้ะ บ่ถูกรางวัลนำเขาดอก หยุดซื้องวดเดี๋ยวออกแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้ามันก็ หญ้ามันก็งามพี่น้องมันขึ้นงามงาม วิวทิวทัศน์ คนก็กำลังทยอยมาออกกำลังกาย พาพี่น้องที่ออกกำลังกาย คนเพิ่นไม่ย่างออกกำลังกายกัน เดินออกกำลังกายอากาศดีมากเลยมา สวนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้าจังหวัดจันทบุรี รีรีรี เพียนรอกินอาหารจากผู้คน พาพี่น้องย่าง เดิน จ้า ถ่ายคลิปไว้ทะลงพี่น้อง ถ่ายไว้ทะลง ตัวใหญ่ๆเลยจ้า โอ้โหปลาตะเพียน เรียกปลาตะเพียน
ใครเชิญใคร
อันนี้ มีน้ำล้อมรอบ ก็จะเดินลงบันไดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวสะดุดพี่น้องสะดุดรักสะดุดงานมาอื่นจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะย่างเมื่อยเดี๋ยวสิท้าย อีกดอกมงดอกไม้ไปฝากเพื่อนๆ
เชิญ ใครเชิญขึ้นมา
ปลาตะเพียน เต็มไปหมดเลยโอ้โห มา สวนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้าจังหวัดจันทบุรี รีรีรี พาไปเที่ยว ข้างใน แสงตะเวน แสงตะเวนแสงจันทร์แสงดาว พรางพราวเป็นประกายนะคะ พาไปเที่ยวข้างใน อันนี้สวน สาธารณะพระเจ้าตากสิน มหาราชหนองงามงามเลยจ้ะ บ่ถูกรางวัลนำเขาดอก หยุดซื้องวดเดี๋ยวออกแล้วพี่น้องเอ้ย เวลาเฮามื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเฮ็ดงาน เดี๋ยวว่ามีคลิปลง พี่น้อง ก็ได้ดึงส่งลง พาไปเที่ยว ข้างในจ้า แต่น้องทันจะพาเดินเข้าไป เที่ยว ข้างในนะคะ วิวทิวทัศน์สวย ถ่ายคลิปไว้ ลงจ้า พาพี่น้องเบิ่งวิวดีกว่าเนาะ นี่นี่นี่ จะพาเดินเข้าไปข้างใน อันมา สวนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้าจังหวัดจันทบุรี รีรีรีพี่น้องสวยงามว่ะจ้า